สวัสดีครับพี่มาเดี๋ยวผม มารีวิวเครื่องให้พี่ดู ว่าพี่มีอยู่คนหนึ่งนะครับ ที่เขาอยากดูเครื่องฉีดยาเราว่าเราใช้ของอะไรนะครับ ก็จะบอกพี่ อันนี้เป็นเครื่องของ คาไซพี่เห็นไหมครับ ก็ผมใช้ยี่ห้อนี้คาไซ767พี่ แล้วก็ ไอตัว เขาเรียกอะไรนะในไอตัว ปั๊มทองเหลืองเราเนี่ย มันไม่ดีพี่ของคาไซอ่ะมัน ไม่แรงพี่มันไม่มีการอัดจระบีหรือ ใช้การหมุนเอาครับ ผมก็เลย ปั๊มเนี่ยมันพังพี่ปั๊มของคาไซเนี่ย ผมก็ ไปซื้อเครื่องใหม่พี่ ไปซื้อเครื่องใหม่เป็นแทงเกอร์767นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ไปใช้ไป เครื่องไอ้แทงเกอร์เนี่ยมันพังพี่ ผมก็เลยยกเครื่อง ของคาไซตัวเนี้ยนะ มาใส่ของแทงเกอร์พี่ใช้ปั๊ม ธรรมดา แต่เครื่องคาไซเนี่ยมันดีอยู่อย่างพี่ มันเป็น คาบูลูกลอยพี่ ไม่ใช่คาบูแยก ถ้าคาบูแยกเนี่ยเราบางทีมันติดยากแล้วก็ชอบโกงชอบเกครับ ผมก็เลยใช้คาบูลูกลอยนะครับ มันก็จะดีกว่า สตาร์ททีเดียวติดพี่ไม่แล้วก็ไม่ค่อยโกงไม่ค่อยจุกจิกพี่ ส่วนปั๊มก็เป็นทองเหลืองเดิมๆพี่ไม่ได้แต่งอะไร เครื่องเดิมๆเลยครับ เนี่ยก็เดิมๆทุกอย่างก็สตาร์ทก็เดี๋ยวพี่ดู เราก็ต้องโช้คทีหนึ่งนะครับ นี่โช้คทีหนึ่งแล้วเราก็ เสร็จแล้วก็โช้คลงนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ